สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ หรือชาวราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ก็ฟังได้เช่นกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้พยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่งเป็นการเฉพาะเจาะจง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ภาพรวมโดยทั่วไปชาวราศีกันย์ช่วงเดือนนี้ท่านต้องใส่ใจในเรื่องงานให้มากเป็นพิเศษ เพราะการงานของท่านอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิด ซึ่งก็จะมีเหตุปัจจัยภายนอกมาส่งผลให้งานของท่านเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ทั้งเนื้อหาเวลาและตัวเลข ซึ่งเป็นจุดอ่อนของงานท่านในช่วงนี้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านชาวราศีกันย์ท่านใดมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็น หรือในสิ่งที่มันนอกเหตุเหนือผล สิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือคำพูดคำจาของท่าน ก่อนจะพูดไปต้องคิดให้มากๆ ก่อนที่จะเอ่ยปากหรือพูดกับใคร หรือเป็นการพูดในแง่มุมที่ เรียกว่า ไม่เป็นผลดีกับอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะถ้าท่านพูดแล้วมันก็จะเป็นไปตามปากของท่าน ซึ่งท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เพราะเมื่อพูดไปแล้วผลในทางไม่ดีจะปรากฏขึ้น ท่านก็จะเสียใจเสียความรู้สึกในภายภาคหน้า ในด้านการงาน ท่านที่ทำงานประจำก็ควรตรวจตางานของท่านให้ใกล้ชิด อย่าไว้ใจคนอื่น หรือยืมจมูกคนอื่นเข้าหายใจ เมื่อมีความบกพร่องผิดพลาด ท่านจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้เลย ท่านต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ การงานของท่านต้อง QC หรือเน้นเรื่องคุณภาพให้มาก เพราะการตลาดมีการแข่งขันสูง และคู่แข่งในสายงานเดียวกับท่าน ก็จะอาศัยข้อผิดพลาดนี้เล่นงานท่านก็เป็นได้ ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำ ถ้าไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยก็คงจัดการเรื่องการเงินผ่านไปได้ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ การเงินก็ยังหมุนเวียนเข้าออกมีสภาพคล่องดีอยู่ ส่วนค่าใช้จ่ายจะเป็นไปในส่วนของค่าการตลาดค่าโฆษณา หรือต้นทุนสินค้าจากภายนอกที่มีการปรับราคามากขึ้น ด้านความรักคนที่มีคู่รักคู่ครองอาจจะมีอาการที่คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องคุยกันไม่เข้าใจหรือพูดคนละอย่างคนละเรื่องมีอารมณ์หงุดหงิดใส่กันส่วนคนโสดคบหากับเพศตรงข้ามก็อย่าได้แต่ฟังคารมคมคายของเขาควรจะศึกษาโปรไฟล์กันอีกสักนิดนึงจะดีมากเพราะคนเราใครๆก็พูดได้แต่จริงๆทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่าอันนี้ท่านต้องเอาไปพิจารณาเอง ในด้านสุขภาพผู้สูงวัยหรือท่านที่มีน้ำหนักตัวมากๆก็หมั่นตรวจตาสุขภาพตัวเองในเรื่องของหัวใจไขมันเบาหวานน้ำตาลในเลือดตับบกพร่องประมาณนี้ คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องหลักๆของท่านในเดือนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองรายรับรายจ่ายก็บริหารจัดการกันดีๆก็แล้วกัน ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ที่เกิดวันจันทร์มันดูแลสุขภาพผู้สูงวัยในบ้านลูกเล็กเด็กแดงที่กำลังซนอาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ที่เกิดวันอังคารอาจจะต้องมีการซ่อมแซมดูแลเรื่องบ้านยานพาหนะเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องไฟฟ้าต่างๆในบ้านเพราะอาจจะมีการชำรุดเสียหายได้ ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ที่เกิดวันพุธสำหรับท่านชาวราศีกันย์ที่ทำงานในด้านสื่อต่างๆด้านกฎหมายนักคิดนักเขียนงานสื่อออนไลน์ผลงานจะโดดเด่นทำเงินได้มากในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ที่เกิดวันพฤหัสบดี ถ้าที่บ้านของท่านมีคนสูงวัยหรือคนเจ็บป่วยมานานก็คงจะได้เวลาไปพักผ่อนยาวๆกันแล้วชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ที่เกิดวันศุกร์คนมีคู่รักคู่ครองคนโสดก็คงจะมีประเด็นในเรื่องความรักดังที่กล่าวมาในหัวข้อด้านความรัก ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ที่เกิดวันเสาร์ระวังคำพูดคำจาของท่านจะเป็นการก่อศัตรูทั้งที่เปิดเผยและศัตรูลับๆท่านชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 จะมีดาวราหูหรือที่หลายๆคนจะเรียกกันว่าพระราหูจะย้ายเรือนราศีบางท่านที่ได้รับรู้ข่าวสารหรือได้รับรู้มาว่าการย้ายราศีของดาวราหูจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคนและทางช่องโบราณอาจารย์เองก็ได้ทำคลิปแยกออกมาที่กล่าวถึงเกี่ยวกับดาวราหูย้ายเรือนและได้ลงคลิปไปแล้วก็ขอเชิญชวนติดตามรับชมรับฟังกันได้เพื่อจะเป็นแนวทาง หรือนำไปปรับใช้ให้ท่านได้ไม่มากก็น้อย ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ